สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า โอ้วันนี้อารมณ์ดีนะคะนี่ นอนเล่นฟุตบอลเลย ดูสิน้อยกวักเล่นอย่างมีความสุขเลยจ้า เดี๋ยวจะเอาอาบน้ำนะคะนี่แล้วก็ให้เล่นนะคะนี่
ท่านท่องเที่ยวเชิญด้านเลยได้เลยนะครับ การแสดงช้างรอบต่อไปจะเริ่มขึ้นในเวลา 14 นาฬิกา
เอา เล่นโชว์แล้วละ
ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม
มาดูนะโมเล่นโชว์ได้เลยนะครับ
ที่ลานแสดงช้างอยู่ด้านในโครงการ
เอา ยกบอลโชว์ซะแล้ว
โลกของช้างหรือ Elephant World นะครับกับทางเจ้าหน้าที่นะครับที่
โชว์ให้แม่ๆดูเลย เอาไปแล้วเตะฟุตบอลไปแล้วนะคะตอนนี้
ดูเข้าโครงการ ราคาบริการในการเข้าชม เที่ยวที่มีบัตรแล้วตั้งแต่หลัง
มานี่มานี่เร็ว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 
11 นาฬิกาให้ท่านแสดงบัตรใบเดิมเข้าไปชมได้เลยนะครับ
เตะมาเตะมา
บัตรใบเดียวท่านมีแล้วจากเจ้าหน้าที่สามารถแสดงบัตรเข้าชมได้ตลอดทั้งวัน
อ้าวไม่เตะมานะคะนี่ วิ่งมาหาแม่แล้วนะคะตอนนี้ เอาบอลมานำ
ส่วนนักท่องเที่ยวสามเณรผู้สูงอายุ
โอ้
ได้รับการยกเว้นค่าบริการนะครับ
เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องก่อนนะคะ
ผู้สูงอายุแสดงบัตร
โอ้อยากเล่นอีกอยากเล่นอีก
ประชาชนหรือบัตรจักรยาน
มาครับแม่ครับโอ้
ก็บัตรสถานก็
อารมณ์ดีอารมณ์ดีแล้ว
ได้นะครับ ในการเข้าไปชมในพื้นที่ของโครงการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วสามารถเดินเที่ยวเดินชม เดินถ่ายภาพตามจุดที่นักท่องเที่ยวชอบได้เลยนะครับ
เริ่มมีเสียงแล้ว
จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาท่านมานั่งที่อัฐจักรใต้โดมหลังคาศรีลังกาลานแสดงช้าง
เริ่มมีเสียงแล้ว
เพื่อรับชมการแสดงช้างรอบต่อไปนะครับ
แม่ขออีกขออีกขออีก ขอเล่นน้ำอีกน้อย
ส่วนนักเดินเที่ยวชม
พ่อไม่อยู่นะครับแม่ต้องเอาใช้ขันให้นะคะนี่
ช้างภายใน ของโครงการ
อุ้ย
เจ้าหน้าที่
เอาไปเลยแต่หัว
ควานช้างอยู่เฝ้า ก็
ถอยไปแล้ว
อย่าเข้าใกล้นะครับ ระยะเข้าใกล้ที่ปลอดภัยนั้นก็คืออยู่ระยะจากช้าง
ขออีกขออีก หนูขออีก อยากเล่นนะคะนี่โอ้โห
โซ่ล่ามแล้วก็จะยื่นงวงเข้าหาตัวนักท่อง
ขอเล่นแน่ครับ
นะครับ
แม่ขอเล่นน้อย
ก็แสดงว่า
ตอนให้เล่นอ่างแล้วไม่ยอมนะคะนี่
ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเที่ยวชมอยู่ข้างในพื้นที่ของโครงการโลกของช้าง ช้างทุกเชือกนั้นถึงแม้จะมีการฝึกฝน ให้เป็นช้างแสนรู้มาแล้วก็ตามนะครับ
ดูจะโชว์ขาไหน
สัญชาตญาณนั้น
โชว์แบบไหน
เขาจะจำ
เอา
เราได้แล้วก็
เอาจะโชว์ออกมาเล่นให้ได้นะคะนี่ เอา
สิ่งต่างๆนะครับ
โอ้นะโมจะพยายามอย่างเดียวนะคะนี่
ได้รับนักท่องเที่ยวอาจจะรับอันตรายถ้าเข้าใกล้จนเกินไปนะครับ
พยายามจะปีนออกคอกนะคะนี่
การเพื่อจะไม่ให้เจ็บ
เอา
เหยียบ
อยู่สองคนเด้อมื้อนี้
ขว้างใส่หรือหยิบค้อนโยนใส่อย่างนี้เป็นต้นหยิบไม้โยนใส่นะครับ
ออกได้บ่
หรือท่านเข้าใกล้จนเกินไปโดนแค่งวงโดนแค่หางก็เจ็บแล้วเนื่องจากช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ร่างใหญ่นะครับ
เอาออกได้นะครับ
ตัวให้เรียบร้อย
โชว์หน่อยโชว์แล้วโชว์แล้ว
ภายในโครงการห้องน้ำห้องสุขานะครับดูตามลูกศรป้ายชี้ไปเรื่อยๆนะครับถึงโซนทิศตะวันตกลานแสดงช้าง ห้องน้ำห้องสุขาปลดทุกข์ทำกิจให้เรียบร้อยห้องน้ำที่โดม
เล่นโชว์หน่อยครับอ้วน
หลังคาสีน้ำตาลคือการแสดงนะครับรอการชมต่อไป
เอา
14 นาฬิกา และจะเป็นรอบสุดท้ายของวัน
ข้านมาอะไรข้านมามึง
นะครับ
โชว์ข้านเตะบอลมึงลูก เอาเน้นลงไป
บางช่วงบางตอนในการแสดงช้างทางเจ้าหน้าที่จะเปิดโอกาส
ข้านมาข้านมา
นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกในการถ่ายภาพกับช้างใกล้ๆได้ป้อนอาหารกับช้างใกล้ๆนะครับ
โอ้มือน้อยๆกวักลูกบอลหนูสุดยอดเลยนะคะนี่ เอาจะโชว์ลีลาไหม
ก็
เอา
ขอแนะนำว่าอย่าได้
นอนหมุนลูกบอลเลยค่ะนี่
ถ่ายรูปถ่ายภาพเพลินนะครับให้
นอนหนุนอย่างมีความสุขเลย
ระมัดระวังด้วยนะครับการที่จะเข้าใกล้ช้างในขณะถ่ายรูปในขณะถ่ายภาพ ยังไงแล้วก็ขอให้ ส่งสัญญาณบอกควานช่วยเฝ้าระวังนะครับทั้งนักท่องเที่ยวและควานนะครับ
เพื่อนผมครับเจ้าบอลคือเพื่อนผมครับ
นะครับให้ช่วยกันเฝ้าระวังนะครับอย่าประมาทโดยเด็ดขาด
เป็นเพื่อนเล่นน้องนโมนะคะนี่
พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายได้นะครับ หากท่านถือก็ขอให้ยืนให้ห่างให้มากนะครับ
เอา
โครงการลูกของช้างอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การสวนสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
พยายามปีนออกมา โอ้เหนื่อยนอนเล่นซะเลย
ในวันเสาร์วันอาทิตย์ทางโครงการก็เปิดให้บริการ เพียงแต่ทางเจ้าหน้าที่นั้น จะมีเจ้าหน้าที่เข้าเวรพักเวรเข้าทำงาน
โอ้มอมแมมเลยค่ะนี่
แต่ในวันหยุดราชการนั้นมีจำนวนเพียงแค่7 คนนะครับ
หน้าเมาส์ไปข้างหนึ่ง
การให้บริการอาจจะไม่ทั่วถึงการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้นักท่องเที่ยวได้ดูแลตัวเองนะครับ
โอ้ชอบมากเลยโชว์ลีลาการเล่นบอลนะคะ หนานวลเปล่งไปครึ่งนึงค่ะ
ใช้ความระมัดระวัง ให้มากที่สุด
ไฮไลท์นะคะนโมทำไฮไลท์ให้ตัวเองนะคะนี่
นะครับ การเข้าใกล้ช้างทุกช่วงเวลานะครับ
คลุกแป้งข้างหนึ่งนะคะนี่
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไปถ่ายรูปถ่ายภาพช่วงเวลาป้อนอาหารช้างก็ดีนะครับต้องระมัดระวังนะครับ
มาแล้วมาแล้วอุ้มโชว์ซะเลย
ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าติดตัวมาทุกอย่างขอให้นักท่องเที่ยวได้ดูแลของท่านเองให้ดีนะครับ
มือน้อยๆกวักนี้น่าเอ็นดูมากๆเลยดูสิ ใช้ขาเดาะขึ้นเอา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พื้นที่ภายในโครงการโลกของช้างนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบท่องเที่ยวแบบถ่ายภาพ ขอแนะนำนะครับจะเป็นหอ
หนูนอนแล้วครับผมหนูนอนกลางวันแล้ว
สูงขึ้นไปชมช้าง
ข้านข้านข้าน
สูงมากกว่าตึก5ชั้นนะครับขึ้นไปชั้นบนสุด จะมองเห็นทัศนียภาพอย่างสวยงาม
โอ้โห
360 องศาเลยทีเดียว
คุกเข่าเล่นบอลเลย
ถ่ายภาพก็สวยนะครับ ลงมาข้างล่างพื้นสนามหญ้ารอบๆหอชมวิวหอชมช้าง
เอาจะทำยังไงนะนะโมนี่
ถ่ายภาพก็สวยเช่นเดียวกัน
เอาข้านแล้วข้านแล้วข้านข้านอุ้ยอุ้ย
ด้านข้างของหอก็จะมีช้าง
ข้านไปข้านไป โอ้โห
ล่ามไว้นะครับท่านก็ไปชมช้างได้นะครับห่างๆเช่นเดียวกันนะครับ
คานเอาบอลอย่างสวยงามเลยนะคะนี่ เอาข้านไปแล้ว เก่งเก่งเก่งเลย
โรงช้างสำคัญ
ไม่ได้ฝึกนะคะคิดเองทำเองหมดเลยจ้า
จะมี จำลอง นะครับเป็นรูปปั้นหุ่นจำลองช้างขยับสวยงามเท่าตัวจริงเลยเข้าไปชมได้นะครับอยู่ด้านทิศเหนือองค์พระพิฆเนศ
นโมพัฒนาการเร็วมากค่ะ
ส่วนนักท่องเที่ยวบางท่านที่อาจจะเข้ามาเที่ยวชมเพื่อ
พยายามเลี่ยงบอลมาในช่วงกลางนะคะนี่ช่วงพุงนะคะ
ศึกษาในเชิงวิชาการด้านสถาปัตยกรรมนะครับ
อ้าวไม่เอามาด้วยเอามาเอามาเอาบอลมานำเร็วเร็วเร็ว
สถาปัตยกรรมของโลกของช้างที่ได้รับรางวัล Global Award นะครับก็จะเป็นหอชมวิวกับ
เก็บบอลมานำเก็บบอลมานำ โอ้หนูเก่งไหมครับแม่
ลานแสดงวัฒนธรรมซึ่งเป็นหอ
เอาเลี้ยงบอลมาแล้วนะคะนี่
เป็นอาคารที่สร้างขึ้นนะครับโดย
ไม่ให้บอลตกพื้นได้นะคะนี่ เก็บมาเก็บมา
การประยุกต์นะครับโดยถือเอา
อ้าวน้ำโมทำได้ไง
ปาง ปั้นช้างนะครับแล้วก็ประมวลเข้าหากันนะครับเรียกว่าเป็นแบบใน
แอคชั่นตั้งนานนะคะทำได้ไงคะนี่ เอา
ธรรมชาติซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะครับ
วิ่งมาแล้วกิ้งมาแล้วไม่ให้บอลตกพื้นได้นะคะนี่ กิ้งได้ไง
ได้รับรางวัลระดับโลกนั่นก็คือ
ทำได้ไงครับ อ้าว
Global Award นะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
นักท่องเที่ยวที่
จะให้ตกไหมจะให้ตกไหม
หาประสบการณ์ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ
ให้บอลตกถึงพื้นหรือเปล่าอ้า
หรือว่าการ
วต้องใช้เทคนิคครับ
หรือว่าอาคารหอสัญลักษณ์ทั้งหมด
นโมรู้ว่าจะตกนะคะอ้าวปล่อยให้ลงนะคะนี่
ก็อาคารลานแสดงวัฒนธรรมนะครับ
ปล่อยให้ลงเองเอาขึ้นไม้มั้ง
ก็ชมด้วยตนเองได้เลยนะครับ
เอาขึ้นไม้มั้งอะไร
หรือจะเป็นอาคารพีระมิดพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเป็น
ไม่เอาไม่เอา กวักออกมาเลย
สถาปัตยกรรม แนวใหม่ประยุกต์เข้าแบบ ดั้งเดิมซึ่งผู้ออกแบบก่อสร้างมีแรงบันดาลใจจาก ขนบธรรมเนียมประเพณีชาวภู นิทรรศการให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมเป็นข้อมูลเป็นรูปภาพเป็นข้อความอธิบายนะครับ
ดู ดูท่าเล่นบอลค่ะนะคะนี่
เข้าไปเที่ยวชม ด้วยตนเองได้เลยนะครับด้านใน
เอ้าเอ้า
ถ่ายรูปตามแนวผนัง สถาปัตย์นะครับหรือว่าจะเป็น เห็นสีแดงนะครับตามแนวผนังมีหลายช่องมีหลายมุมมีหลายชั้นนะครับเข้าไปข้างในนะครับ
เล่นสนุกสนุกอย่างมีความสุขกับเจ้าบอลเลย เพื่อนเล่นของน้ำโมนะครับ
ก็ถ่ายภาพ
ส่วนบอลโยคะนี้แตกหมดแล้ว
โล่งลมเข้าเย็นสบายนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ เข้าไปชมได้โดยสะดวกนะครับ ได้ ซื้อบัตร ก็เข้าไปตรวจได้นะครับ
เอา อ่า
และ
เอา
ท่านที่โทรมาลำเลียง
เอา ลีลาอีกลีลาอีก
ว่าจะย้ายจะไปไหนต่อต้องสำรวจให้เรียบร้อย
เอา
อย่าหลงอย่าลืมนะครับ
ปล่อยให้บอลลงพื้นปึ้ง
สูญหายขึ้นมานั้นก็เป็นเรื่องที่เสียดายนะครับ
เออ โมจะเก็บขึ้นได้ไหม
วันนี้วันเสาร์
โอ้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 
ครับ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เข้าทำงานเพียงแค่
โอ้ยนั่งบอล ลูกท่านั่งกกไข่นะคะนี่
ตอนนั้นนะครับ
โอ้โห
ดูแลนะครับ
มีกลิ่นด้วย
นะครับขอให้ท่านได้ ระมัดระวัง
ทำได้ไงครับป่วย
ตัวเองนะครับทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้แกล้งเหนื่อยแกล้งเหนื่อยนะคะนี่ แกล้งเหนื่อยแล้วแกล้งเหนื่อยแล้ว คานมาคานมา คานมาคานมา คานมาอะไรคานมาอุ้ยไม่คานนะคะนี่ ไม่คานเลย วิ่งไปเรื่อยๆนะคะแม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปด้วยนะคะแล้วก็ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปจ้า เอา ดู โอ้ยลิ้นไหม ทรายนุ่มๆนะคะตรงนั้นนะโมชอบเล่นจ้า ไหนไหนลูกบอลหายไปแล้ว โอ้โห เอาไว้ตรงพุงเลย ไม่ยอม ตีปังปังปัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา ดูเขาใช้ขาตินะอันนี้ใช้มือติไปเรื่อยๆค่ะ ใช้มือเดาะลูกบอลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะนี่เอา เอา ใช้มือเดาะไปเรื่อยๆโอ้ยมีโม่อึอีกแล้ว โอ้โหดูลีลาการเล่นของเขานะคะ มืออ่อนช้อยมากๆเลย มือน้อยๆนะคะนี่ วันนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ